รีโวตอนเดียวที่ราคาถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้บอกเลยใครที่กำลังหากระบะทำกินห้ามพลาดคลิปนี้อย่างแน่นอน มีตู้แห้งติดตั้งให้พร้อมใช้งานแล้วใครที่หารถกระบะตอนเดียวที่ส่งเดือนละ 4,000 ถึง 5,000
I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away.
คันนี้ราคาถูกที่สุดดีที่สุดในตลาดแล้วก็ว่าได้ 229,000 บาทนะครับผม 229,000 บาทนะครับบอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้
I got no, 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 I got no, no, no rival.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ อาทิตย์มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่อุบลราชธานีเช่นเคย วันนี้ผมอยู่กับรีโวตอนเดียวนะครับ สีขาวสวยๆ ปี 2015 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J Standard เกียร์ธรรมดานะครับผมมีตู้แห้งติดตั้งให้พร้อมใช้งานแล้วใครที่หารถกระบะตอนเดียวที่ส่งเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 นะครับบอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้นะครับเพราะว่าคันนี้ราคาถูกที่สุดดีที่สุดในตลาดแล้วก็ว่าได้ 229,000 บาทนะครับผม 229,000 บาท เดี๋ยวชมโครงสร้างตัวรถกันเลยนะครับขอเปิดราคาตั้งแต่เริ่มคลิปเลย เพราะว่าราคาดีจริงๆ และก็สภาพของตัวรถเนี่ยคือสวยเดิมนะครับ นี่ให้ชมโครงสร้างตัวรถเลยนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงเดิมโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับผมนี่เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมสติกเกอร์ มีให้ครบเลยสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2,393 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ปี 2015 นี่ดูบล็อกเครื่อง 2GD นะครับ สวยๆ ระบบความปลอดภัย Airbag ABS มีให้ครบตัวนี้สติกเกอร์จากโรงงาน อยู่ครบนะครับ โครงสร้างด้านหน้าสวยเดิมนี่ LR ปึ๊บไล่ดู LR สวยๆ กิ๊บๆคันนี้นะครับผมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ราคาดีมาก ใครหาอยู่รีบเลยนะครับผมที่เอาไปวิ่งร่วมหรือว่าเอาไปใช้งานเองก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ด้านข้างเป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับ ยางกู๊ดเยียร์ ซีรีส์ยาง 205/70 นะครับ R15 นะครับผมภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับตัวนี้เป็นภายในเบาะหนังนะครับรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเก็บงานให้สำหรับปีกเบาะตัวนี้นะครับผมที่มีรอยย่นนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บงานให้เลย สวยๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับแน่นๆ ไมล์ 140,000 โล นะครับเลขไมล์ 140,000 โล ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้สวยๆกิ๊บๆเลยแอร์เย็น แอร์เย็นแล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธ AUX USB ได้ นะครับสำหรับตัว Revo คันนี้นะครับผมช่องเก็บของมี cool box มี ช่องเก็บด้านล่างให้ครบนะครับ สำหรับภายในก็สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆแผ่นฝ้าหลังคาเบาะหนังยังสภาพดูดีอยู่เลยนะครับสำหรับ เบาะผู้โดยสารด้านข้าง นะครับผมเกียร์ธรรมดา5 สปีดสวยๆใครหาอยู่อยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะครับผมตอนเดียวนี้จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศ กำลังหารถไปวิ่งงานนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลย นี่ ด้านหลังนะครับที่เก็บของ อันนี้สูงประมาณเมตร20นะครับเมตร20นี่ความสูงประมาณเมตร20นะครับเป็นของ cargo box นะครับผม cargo box ตัวนี้เนี่ยเช็คราคามานะปัจจุบันถ้าเบิกใหม่นะครับ 99,000 บาท ยังไม่รวม VAT นะครับ 99,000 บาท อันนี้คือให้พร้อม ราคาตัวรถเลย 229,000 บาทสุดคุ้มค่าแน่นอน นะครับมีบันไดด้านหลังมาให้ด้วยไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ มีให้ครบนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มสำหรับคันนี้ สนใจเข้ามาดูมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกมามีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ก่อนจากไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยกับรีโวตอนเดียว สีขาวสวยๆปี 2015 เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับ 299,000 บาทสวัสดีครับ